อ่ะตักข้าวก่อนตักข้าว ตักข้าวค่ะ โอ้ โกโก้ค่ะโกโก้ หม่ำข้าวหน่อยค่ะลูก ข้าวคำหนึ่ง ไหนหม่ำข้าวให้ป๊าป๊าคำหนึ่งค่ะ เออเดี๋ยวให้ไปว่ายน้ำเดี๋ยวให้ไปว่ายน้ำ เอากินกับกินข้าวคำหนึ่งอ่ะโอ้โห อื้อหือ ดีไหมคะ รู้สึกดีไหมคะ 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 ดีค่ะ โกโก้หน่อยนะคะ คอแห้งไหมคะ ดีขึ้นไหมคะ ไม่ดีขึ้นเหรอคะ ว่ายน้ำว่ายน้ำ จะว่าย